ครับก็เสร็จแล้วนะครับแดมฮุนได ทูซอนนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีแดมเดิมมาให้นะครับเป็นฟองน้ำอยู่ใต้นี้นะครับแล้วนี้ก็จะแดม ใส่ผ้าเสริมอีกชั้นหนึ่งนะครับหลังจากที่แดมนะครับ ก็ไปดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายหลังจากแดมนะครับก็ในช่องนี้ก็ใส่ผ้าให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ปกติก็จะมีเป็นฟองน้ำยัดมาไว้เฉยๆนะครับอันนี้แดมเสร็จแล้วก็กุผ้าให้นะครับ จะปกติจะมีฟองน้ำยัดมาประมาณนี้ครับ พื้น กุผ้าให้เรียบร้อยนะครับประตูนะครับ ประตูทั้ง4บานแดมนอกในนะครับ พื้นครับช่วงหน้าก็ สูงสุดนะครับสูงๆแล้วก็ซุ้มล้อผนังห้องเครื่องนะครับ โอเคครับ